ขับรถทางไกลกับเพลงที่เรารู้จักนี่แม่บอกตรงๆว่า เข้ายุคเข้าสมัยนี่ก๊อกก๊อกก๊อกครับ สุดจับจอ
รักไม่ใช่ไม่เหรอ
งไม่รู้ว่าก๊อกก๊อกก๊อกนั่นแหละ
เหรอเพลงเดียวกันเหรอ
หารักกันทำไม พาใจข้าเศร้าหมอง คือเวลาเราร้องฟังเพลงอย่างเงี้ยนะครับ ขับรถทางไกลเนี่ย เพลงเรารู้จักเนี่ยมันจะสนุกแล้วก็รู้สึกว่า มัน มันร้องได้อ่ะเพลงสมัยใหม่ฟังไปมันก็ร้องไม่ได้อ่ะมันไม่รู้ว่าเพลงอะไรเพลงเป็นเพลงอะไรนะ แต่เพลงรุ่นใหม่นี่บอกตรงว่ามันก็เพราะนะเออก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่ว่าเราร้องตามไม่ได้มันก็เลยไม่มีส่วนร่วมแล้วมันทำให้ง่วงแต่ถ้าเป็นเพลงรุ่นเก่าเฮ้ยเฮ้ยยี่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ โดนแน่โดนแน่
กล้อง
ร้อยสิบเก้าพอดีเลยไม่เป็นไรหรอก ก็ถึงไหนเนี่ย มันทำให้เราไม่ง่วงร้องตามได้บางทีเออร้องตามพี่แจ้มาบ้างอันนี้วงสาวสาวสาว แล้วก็อินโนเซนต์บ้างวงนี้วงนี้เพราะฉะนั้นเวลาขับรถเนี่ยเราก็ต้องเตรียมเพลงนะครับ สร้างบรรยากาศ ให้ไม่ง่วงไม่งั้นฟังเพลงมาในรุ่นใหม่ๆเพลงใครวะ ไอ้นักร้องหน้าตายังไงวะนะครับผมยังไม่รู้เลยว่านักร้องรุ่นใหม่นี้หน้าตาเป็นยังไงคือ คนรุ่นเก่าเนี่ยมันผมก็ ต้องยอมรับว่าแหละว่าผมก็ขีดเส้นเหมือนกันขีดเส้นในการฟังเพลงที่รู้จัก ว่ามันจะอยู่แค่แค่ยุคนี้อย่างนูโวเงี้ยผมโตมากับนูโวไมโคร นะครับแจ้ชาตรีอินโนเซนต์ยังมีดอนสอระเบียบอีกนะตอนนั้นดอนสอระเบียบนี่ตอนนั้นผมหกขวบผมสิบสองขวบอยู่ปหก รอยัลสไปซ์นี่ไหน แม่เพลงมันมันมากนะเมื่อก่อนมีพี่ติ๊กชิโร่อีกนี่นี่ก็เสียงดีชอบชอบเสียงเป็นเอกลักษณ์เสียงเป็นเอกลักษณ์ประมาณนั้น ถ้าเพลงเก่ายุคแม่ยุค เราก็ได้อยู่นะครับยุคแม่ยุคล่ม เยื่อไม้ โน่นแม่นกเขากรูจุกอ่าไม่ใช่เพลงคู่ ส่วนอะไรเงี้ยได้หมด มันก็ทำให้เราไม่ง่วงเราก็ต้องเตรียมเพลงไว้ไม่รู้ใครเป็นอย่างผมหรือเปล่าอ่ะโอเคครับ จบคลิปครับ เนี่ยเนี่ยท่อนนี้มันต้องมี ลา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  ลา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  ลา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  เพลงเพลงยุคใหม่ไม่มีละลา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 อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะเพลงยุคใหม่มันต้องเต้นอย่างนี้ด้วยนะเมื่อก่อนนะ
มันชื่อรักคือฝันไปนี่ไง
เออแล้วก๊อกก๊อกก๊อกอันเดียวกันนั่นแหละ
ไม่ใช่ มันแค่แบบวงเดียวกัน
เออวงรักคือฝันภัยแต่มันขึ้นด้วยก๊อกก๊อกก๊อกไงก๊อกก๊อกก๊อก
จริงเหรอ
เปิดประตูอ้าวก๊อกไม่เชื่อคนยุคเก้าสิบไม่เชื่ออะไรวะนะ
อ่ะอ่ะอ่ะเชื่อกันเถอะ
เออก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูอ๋อเจ้านี่มา ปิดประตูไล่มันไป นี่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 คนอื่นเขาเรียกพี่เจผมต้องเรียกน้องเจเนี่ยน้องเจอายุน้อยกว่าผม นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะแต่เขายังหล่อผมอยู่เลยนะแต่ถ้าพี่ก้องนูโวนี่ อายุมากกว่าพี่พีทนี่แต่เขายังหล่อผมหมดเลย นะเพลงนี้ก็สมัยก่อนก็เที่ยว The Palace Disco Duck นี่ อันนี้ต้องเป็นเพลงช้าแล้วก็ต้องเต้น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 อยู่ในเทค เทคสมัยก่อนอ่าเทคสมัยก่อนต้องมีช่วง
เอ็งเต้นสโลซบเปล่า
slow ซบ slow ซบนี่ต้องใจกล้าหน้าด้านถ้าจีบผู้หญิงใหม่ๆนี่จะต้องเดินเข้าไปแล้วก็จับมืออ่าแล้วก็ค่อยๆหาจังหวะโอบไหล่ โอบเอวโอ้โหฟังแล้วก็เอ้ยคิดถึงสมัยก่อนเหมือนกันประมาณนั้นอ่ะ เนี่ยพอเราฟังเพลงพวกนี้ความคิดของเรามันก็เหมือนกับ ผมว่ามันชอบอ่ะเหมือนอะไรที่เราชอบอ่ะเหมือนกินอาหารน่ะ ผมก็ชอบไปกินร้านเก่าๆเสริมมิตรภัตตาคารเนี่ยไม่อยู่แล้ว อู่ทองภัตตาคารเสีย อะไรอย่างเงี้ยวนๆวนๆร้านเก่าๆอย่าออกมาอย่าออกมาพี่อย่าออกมาอย่าออกมา เปิดไม่ได้ อ่าโอเคครับขับทางไกลอยู่ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Liqui Moly พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนี